ครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สู่คนครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ปามี่ครับ กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้อีมาหาสระปลาครับ อยู่แถวลงน้ำนี่แหละครับ อยู่ในป่าครับ เป็นหนองครับ ฮอดหมายแล้วครับ มาสามคนครับ กาแฟ แล้วก็ตาเวลาครับ กำลังสำรวจหมายครับ อยู่ฝั่งนู้นน่ะ นี่ มีแต่ป่าผักบุ้งครับ
โอ้โห มี
น้ำเลิกเติบครับ สำรวจเบิ่งแล้ว แล้วมีบวกอยู่ข้างในอีกบวกหนึ่ง
มีบ่
แต่ละสามคนครับ
คนฟ้าบ่
เราเห็นสำรวจเบิ่งแล้ว ข้างในคือซั่น
คน
เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับนี่ครับ เป็นถัง เป็น
โอ้ นี่
จอบ เป็นเสียม เป็นถุงใส่ปลา เป็นมีด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปลาโดดอยู่นี่ นี่ครับ ไม้สวยครับ
สวยแฮง
เป็นจังใดก็ฝากติดตามรับเบิ่งรับฟังกันนะครับ ไป ลุยกันเลยครับ ไป เบิ่งกันนะพี่น้อง ปลาผักบุ้งวะ
โอ้ ลมเท่ล่ะ
โอ้ มันบ่เลิกแต่มันลมวะ โอ้ย สระแห้งอยู่นี่เนี่ย
โอ้ น้ำเย็นอยู่
โอ้ แต่ก็สระอยู่นี่ก็กับมือหนึ่งพุ่นเด้อนี่
โอ้ย
ปลาคือหลายอยู่เนี่ย บ้วนบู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 เนี่ย โอ้
มันลม มันลม
เห็นมาบวกข้างในครับ มาสั่น เบิ่งไว้พี่น้อง คลิปนี้พามาลุย อุ้ย หมายสวยอยู่เด้ล่ะ ปลาผักบุ้งก็บ่ย่านดอก แต่คันปลาหญ้าไส้นี่ย่านอยู่ ไหนสิเอามึงไหน
ย่านยังบ่ย่านเด้ ย่างปีน
สาพุ่นมาพี่ แล้ววันนี้พุ่นมันสุดมึงไหนน่ะ
สุดอยู่ แต่น้ำบ่ลึก
แม่นบ่ เบิ่งแล้วแม่นบ่ เอาลุยตัว
ลุยไปดิ ปั่นคู่ทางไหน โอเค ไป ลุย
เอามึงไหน
เคลียร์ก่อนบ่
เคลียร์พื้นก่อนแล้ว ให้มันหัว
โอ้ โอ้ ลมโพด ลมเนี่ย
คันละหลายคนเป็นก้าบวกไงอยู่เนาะ
ครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สู่คนครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ปามี่ครับ กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็ขอพากย์เอ็ดเป็นคลิปหนึ่งครับ เป็นภาษาเมืองเลยนะครับ ภาษาอีสานกับภาษาไทยก็บ่ค่อยถนัดปานใดครับ เว้าบ่ค่อยคล่องบ่ค่อยชัดครับ มื้อนี้ก็อีพามารับชมคลิปสระปลาครับ แถวลงน้ำเนี่ยนะครับ อยู่ในป่าครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอก มาถ่ายบรรยากาศซื่อๆ ครับ ไร้สาระซื่อๆ ครับ บ่ได้ปลาบ่ได้หยังหรอกครับ ก็ผู้ใดมาพ้อมาพบมาเห็นก็อาจสิเลื่อนผ่านไปได้ก็ได้ครับ แต่ก็อยากถ่ายมาให้เบิ่งครับ มาบรรยายให้เบิ่งครับ มาจ่มมาเว้าให้ฟังนี่นะครับ ก็หลังจากที่ได้หมายเท่าที่เห็นนะครับ ก็ตกลงกันแล้วสิเอาหม่องนี้ครับ ป้านคันคู ก็ไปละ ก็บ่ได้ไปสำรวจนำลาวหรอก ลาวว่าไปสำรวจน้ำบ่เลิกว่าซั่น ก็บ่เลิกแม่นความลาวอีหลีครับ ก็บ่ฮอดหัวเข่าหรอก คลองก็บ่ยาวว่าซั่น ก็โอเคครับ แต่มันล่มครับ ก็สระก็ป้านคันคูกันอยู่สามคนนี่นะครับ ป้านแล้วแล้วก็มาพากันสระมันเนี่ย ก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศสระครับ นี่ครับ
เอาคุน้อยมาเด้อ ที่โรงงาน สระกาไปเด้อ เอาไปเอา สระไปไกลเด้อ อย่าเหยียบคุเด้อ
สระใส่มอๆ มันก็คุเบิดแล้ว
เอาใหม่ดิ กลับมา หาก่อย
โอเคครับผม อัปเดตมาเรื่อยๆ สิแห้งบ่แห้งก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
น้ำมี 3 วันเลยแหละ
นี่ละการหาอยู่หากินมันบ่ได้ง่ายเด้ ยาก
พูดได้ว่าไง
แต่ก็ต้องเฮ็ด ใจมันรัก <laughs> ขนาดออกกามาดีครับเนี่ย ตอนนี้ก็เวลา
วางกล่องไว้อยู่ช่วยกัน
บ่าย 2 แล้วครับ ดีอยู่ได้นอนงีบนึงแล้วก่อนนี้มา นี่นอนน้อยแต่นอนนะ อาแฟวันหยุดครับ วันนี้วันเสาร์ นี่ก็วันหยุดค่อยมาได้
ครับ พอสระได้สักพักแล้วก็หิวน้ำมันนะ บ่มีไผไปเอาน้ำ ไอ้ลาก็ไปเอาน้ำมาแล้วมันนะ ก็นี่ก็สระกับอาแฟท่าอยู่สองคนก็เมื่อย เมื่อยแล้วก็ไปสำรวจเบิ่งก่อนนะว่ามันเลียคลองยาวปานใด คือสระเฮ็ดใดก็บ่ลดบ่หยัง มันน้ำออกบ่อบ่วะ คิดดู พอไปเฮาแล้วบัดเนี่ย คือพี่น้องเห็นนี่ครับ ภาพก็สิเป็นสั่นๆ เลยนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ฟังเสียงเอา มันก็คลองยาวครับ น้ำบ่เลิกก็จริงครับ คลองยาวบ่ต่ำกว่า 30 เมตรนะครับ น้ำก็บ่เพียงหัวเข่า แต่มันล่มครับ โอ้ย ก็ใจทอดเนาะเว้ย ก็บ่ไหวเพิ่นเนี่ย ก็พากันมานั่งเล่นกับอาแฟนะ นั่งเล่นถ่ายรูปเล่นกันไป พอได้สักพักแล้วก็
โอ้ พี่น้อง มันตื้นก็จริงครับ แต่มันยาว <laughs> ตายตาย ลาเล่นกันแล้วพี่ โอ้ อันนี้แห้งง่ายแฮะนี่ เฮ้ย
อันนี้มันเนี่ยไปเห็นหูเอียนมันเนี่ยลองไป ขุด จกเอียนเบิ่งก็บ่ค่อยแม่นเซียนเอียนปานใดครับ ก็คือที่ภาพเห็นนี่ครับเบิ่งภาพไปนำครับก็บรรยายไปก็ตรงบ่ตรงนี่ก็ว่ากันค่อยว่ากันครับก็ ขุดไปก็ บ่โดนไอ้ลาก็มาบัดเนี่ย เรามาแล้วก็ กินน้ำแล้วก็เว้ากันจักพักแล้วก็โอ้ บ่ไหวบ่แฮงว่ะเอาขุดเอียนมึงก่อนนะเอาขุดเบิ่งอะ โจกไปพอห่างเอียนมันแล้วมันเนี่ยโอ้ตกใจว่า พากันว่า บอกไอ้ลามันเนี่ยมาขุด พออีหลีครับ เบิ่งครับให้เบิ่งภาพเสียงไปนำครับ
เดี๋ยวอีรัดฟังพี่
เดี๋ยวลัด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 
เอาแฟเอาจอบมาดิแฟ
จะไปใส่
พังก่อนนึ พังก่อนนึ
มุ
มักจกอ่ะไอ้ละ มักจกพังก่อนนึ
เสียง
ปั้นไว้ปั้นไว้
เดี๋ยว
ไปแล้ว
มาแล้วบ่
นี่ดีเห็นหางมันดีนี่โอ้ไปกำลังไปกำลังไปไปพูดแล้วไปพูดแล้วไปพูดแล้ว
โอ้บ่มีมักจกโอ้ยหนามหนามอันนี้เนี่ย
ไปพูดละ
เออ มันมีหลายหูอยู่ที่นี่
ขุดเอา
โอ้บักจกเฮ้ยจังไดวะ
ขุดเอาเร็วกว่านี้มือแล้ว ผักน้ำก็ร้อยเลย
พอขุดมาปุ๊บผมสิมาลัดอีกฝั่งหนึ่งครับ มันก็ขุดยากครับบักจกบักเสียมก็ห่างเบิด ก็ ขุดไปข้างล่างก็มีแต่ฮากไอ้ผักน้ำครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดเอิ้นคือใดครับมันเป็นผักน้ำนะครับ ฮากมันก็เป็นน้ำนี่ครับเจ็บมือกันนะ แฮ่งบ่แม่นเสียนเอียนพร้อมมันเนี่ย <laughs> ขุดมั่วซั่วเอาไปเอามาบ่ได้กินจ้อยครับเอียนก็ได้ ไปเอามาก็พากันกลับพุ่นเอาไว้มันเนี่ย ฝนก็อีหลินนะ ว่ามื้อหน้ามาซ้ำใหม่ก็บ่ได้ไปซ้ำซะมั้งมันเนี่ยบ่มีผู้ใดขุด แต่เครื่องสูบน้ำก็แม่นสูบเป็นมือมันครับ <laughs> ก็พากัน กลับลืมไปครับตอนกลับก็ ลืมบอกว่าน้องนี่นะมีปิงไงครับ <laughs> ปิงเกาะหลายตัวครับเดี๋ยวเอารูปให้เบิ่งครับนะครับตามรูปที่เห็นนี่ครับ ตามภาพที่เห็นเนี่ย ก็แขนผมเป็นโตเลยครับไผบ่เคยเห็นปิงไง
พี่น้อง
โดนปิ้งดูดบัดนี้
แฟดึงออกให้หน่อย
บ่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาถ่ายหน่อย เห็นไหมพี่น้องปิงอะเห็นไหม
เฮ้ยตัวเป็นไงนึง
เห็นไหมน่ะ
เห็นอยู่ ด้อนคือกันเหรอนี่ ด้อนคือกันนะนี่
เห็นไหม
ตัวเป็นไงนี่ ติดนึบว่ะนี่
เออ
ปลาตายเลย นี่เบิ่งนี่
คนลงเม็ดเลย
ยกเยอะเมื่อกี้
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
โคกขั้นโคก
ไปเอาขึ้นโคกไป
บัวบัว ยาวขึ้น เฮ้ย นี่ไฟล่ะ
ไปละ
เฮ้ยเห็น
ขนาดจกเย็นยังมากินได้เนาะโอ้เลือดออกเลย
แตกเบิด
เฮ้
พี่แตกคือกันแล้วบัดนี้ เลือด เอายอมันย
หมดลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย สรุปบ่บก <laughs> ขันไปก่อนโอ้ตายตาย ไม่เย็นก็พอได้
ป้าได้ตัวเดียวปลาบู
ใจถอดกันแล้วดิ คนหนึงก็เจ็บหลัง หลังเคล็ดแล้วเดี๋ยวเคล็ดไปหรอก เออปลาซิวหลายตัวอยู่
โอ้ปลาซิวมันตกน้ำอ่ะ
นู่นนี่จับ อาปอนจับไม่ทันนะ
ไปเก็บของฝนตกแล้ว
เออ
จ่ายลาก็ยางไปยางมา
เป็นบ่
ขั้นไว้ซะนี่แล้วเพียงเหี่ย เพื่อไอ้ลามาใส่รอบหนาก็ไว้ซะนี่แหละ
ใส่ใส่รอบ
เออ
ใส่
รอบตักนะ
สรุปฝนตกบ่แห้ง บ่บก
ไปละไม่อยู่ละ ไม่อยู่ก็อยู่ไป
กินก็กัด
เสียเลือดฟรีอีก
ก็แปลว่าเสียเลือดฟรีละ แต่ปลาบูตัวหนึ่งอยู่คุ้มค่าแห้ง
คุ้มยังแห้ง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ลาก่อย
ปลาหน้ามาบก เดินทางกลับ เจอปะ
มันเขียนลงฟ้าล่าง
มันน้ำมาได้น้ำมันแห้งเลยตามนี่น้ำตัวนี้แห้งเลยได้มัน
มันแห้งขาดกันเลยมั้ง
เออขาดกันเลยฝนตก ไอ้ยางมาแล้ว ปลาเล่นตำบุ้งปุ๊บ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 เลย
ปลาหักบุ้งเอาง่ายนะกันสาแห้ง
แต่ว่าอยู่นะครับแม่นใจอ่ะ คือปลาบุ้งอะไรวะเอาได้อยู่ ให้จินักกว่าสาได้มั้ย
ฮะ
อันนี้บุ้งให้จินักกว่าสาได้
เออ มีดคมๆซัวออกซัวออกนี่คักเลยเนี่ย ไปกลับปลาบ่ได้ เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าว่ากันใหม่อีก
มาเปิดบ้องนี่เด้
นี่ บ่ได้ล้าง
กระแปงสองอัน
นี่ละ มันออกแนวนอนบ่ได้มาหากินนะ
จักตี 5